ไม่ใช่แค่นาฬิกา IWC เรือนละกว่าแสน หรือสีเทา Selenite Grey Designo ที่สวยโดดเด่น matte matte แบบนี้จากโรงงานนะคะ แต่ CLS สามร้อย ดี Edition หนึ่ง คันนี้ ที่มีไม่กี่คันในประเทศคือคันที่มีเลขไมล์เพียงแค่ แปดพัน กิโล บอกเลยนะคะว่าต้องรีบแบบสุดๆ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับเหน่งเหน่งถีดาวหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall คนเดิม แล้วบอกเลยนะ ถ้าเกิดเหน่งไม่รักทุกคนมากขนาดนี้ ไม่หารถแบบนี้มาขายให้อย่างแน่นอนนะคะทุกคน เพราะคันนี้คือ CLS สามร้อย ดี Edition หนึ่ง นะคะ ที่ทุกคนคือกรีดร้องดังมาก ถามหากันมามากที่สุดนะคะ เพราะเป็นรุ่น Limited Edition ที่มาพร้อมกับสี Designo Selenite Gray เป็นสีเทาด้านจากโรงงานแบบนี้เลยไม่ได้แบบเอามารับสติกเกอร์ให้ด้านแต่อย่างใดนะคะทุกคนมีความ limited มากๆ และโดดเด่นด้วยนาฬิกากลางภายในที่เป็นนาฬิกา IWC เป็นนาฬิกาสุดหรูนะคะ ที่ขายกันอยู่เรือนละแสนถึงล้านถึงหลายล้าน แต่ประดับอยู่ในรถแบบเลิศๆไปเลยแบบขนลุกอะทุกคน แล้วหลายคนเนี่ยจะเห็นว่าเน้งอะ เคยขายตัว CLS Edition หนึ่ง มาแล้ว แต่คันที่เคยขายเนี่ยบางคันก็วิ่ง สองหมื่น โลอย่างเงี้ย บางคันก็วิ่ง หกหมื่น โลอย่างเงี้ย ก็คือน้อยแล้วนะทุกคน แต่คันนี้ค่ะ ฟังเลขไมล์ไว้ดีๆนะคะ ท่านผู้ชมที่รักนะคะ แปดพัน กิโลเมตร คือหาไม่ได้อีกแล้ว คือแบบกรี๊ดหนักมาก เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ หาน้องมานานพร้อมจองนะคะ จัดไปเลยนะ ไม่ต้องลังเลอีกแล้ว เพราะไม่สามารถจะหาสวยกว่านี้มาให้ได้อีกแล้วนะคะ สอบถามฝากเบอร์ไว้ตอนนี้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือทักไลน์มาที่ ไลน์ Official ในลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างได้เลย ต้องใส่ disclaimer ไว้หน้าคลิปตอนนี้เลยนะคะว่าขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้ท่านที่จองก่อนนะคะณจุดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเด้งจะพามาทำความรู้จักและตกหลุมรักกับ CLS สามร้อย ดี AMG Edition หนึ่ง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้โห คือดูภายนอกนะคะโฉบเฉี่ยวมากเวอร์ทุกคน เส้นสายที่ดูคมกริบของ AMG Sport Package นะคะ ที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ตสองข้าง แล้วทุกคนขาพอเส้นสายเนี่ยมันถูกขับเน้นด้วยสีที่เป็น matte อ่ะ มันยิ่งแบบสวยกระชากใจคือแบบกรี๊ดหนักมากนะคะ คือไม่อยากจะบอกเลยว่าทุกคนตั้งราคาถูกเหมือนตั้งราคาผิดนะ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทกับความ Limited Edition ที่มีไม่กี่คันในไทยและ แปดพัน กิโล ขอกลับไปตั้งราคาใหม่ได้ไหมนะคะ ใครพร้อมจองจองมาเลยนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนใจนะคะ มาดูรายละเอียดนะคะ ยิบย่อยกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับ cls เนี่ยก็จะเป็นรถใน Product Line ที่เป็นรถ coupe นะคะ หรือรถสปอร์ต สี่ ประตูนั่นเองนะคะ ตัวท็อปเลยอย่างเลิศนะคะ ออกห้างมา ห้า ล้านกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นออปชันความท็อปใดๆเนี่ยก็จะครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Distronic Brake นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันต่างๆนะคะ ล้อแม็ก AMG ลาย Multi Spoke เลิศเลิศนะคะ ด้านบนก็จะสวยงามด้วยหลังคา Sunroof ที่สามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Badge Edition หนึ่ง แบบเท่ๆนะคะ ที่พร้อมประกาศให้โลกรู้ว่ารถฉันเนี่ยมันเลิศไม่เหมือนใครในโลกนี้นะคะ มาอยู่ที่มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ กับฝาท้ายที่สามารถเปิดได้แบบชิลๆและด้วยความที่เขาเป็นรถ coupe ค่ะ เขาสามารถที่จะปลดสลักแล้วก็พับเบาะลงนะคะ ใส่ของได้ยาวๆเข้าไปข้างใน ทั้งหรู ทั้งเลิศ ทั้งไม่เหมือนใคร ทั้งเป็นรถที่แบบ make a statement มากๆ แถมยัง practical ในการใช้งานอีกด้วยค่ะ คราวนี้นังจะพาทุกคนนะคะ เข้าข้างในแล้วมากรีดร้องพร้อมกันดังๆนะคะ ดังๆให้คนข้างๆงงไปเลย ว่าดูไลฟ์อะไรต้องกรีดร้องดังขนาดนี้ ก่อนอื่นเข้าออกรถค่ะ ด้วย keyless go เปิดเข้าไปผ่าน frameless door สุดเซ็กซี่ทุกคนค่ะ ดูเส้นสายของเขาสิ ยิ่ง matte ยิ่งสวย โอ้โห เราดูภายในดูความ แปดพัน กิโล ดู diamond cut ทุกคนค่ะ โปรดดูนะคะ ลาย diamond cut ค่ะ หนังสีดำนะคะ ที่เป็นหนังเจาะรูและตัดด้วยหนังสี copper ทุกคนมันเลิศกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว และโปรดดูtrim นะคะ ตรงกลางนะคะ ที่เป็น Open Pore Black Ash Wood เป็นไม้ Ash ธรรมชาตินะคะ ที่ถูกมาประดับอยู่ในรถนี่ต้นไม้จริงนะทุกคนไม่ใช่พลาสติกลายไม้นะคะ เนียนมากแล้วทุกคนโปรดสังเกตนะคะ กลมๆนั่นแหละนะคะ คือหน้าปัดของนาฬิกา IWC ค่ะ ซึ่งเป็นสุดยอดนะคะหนึ่งใน Top Luxury Watch Brand นะคะของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ได้มาประดับอยู่กลางรถของคุณนะ คุณนึกภาพอะเหมือนแบบเนาะเห็นดู YouTube พี่คิมพรประภาอย่างเงี้ยเขาต้องซื้อรถเป็นร้อยล้านอะเขาถึงได้ Luxury Watch มาประดับอยู่ในรถเนี่ยถึงจะได้ปาเต๊ะมาประดับตรงกลางรถยี่ห้ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ถึงจะได้อะแต่ทุกคนขา สามจุดห้าเก้า ล้านบาท ได้นาฬิกาก็แสนกว่าแล้วอะคุ้มมากๆนะคะ แล้วมันเลิศอะมันเทพนะคะ เรามาดูถึง Entertainment อื่นๆกันนะคะ ดูตรงถึงตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วแหละเอาจริงๆนะ อยากได้มากเลยนะคะ เข้ามาในรถแล้วก็กดปุ่ม Push Start ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะเห็นจอใหญ่ สิบสองจุดห้า นิ้ว สอง จอที่เปิดขึ้นมาทักทายเราก่อนอื่นให้ดูเลขไมล์ซูมๆกันก่อนเลย แปดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นทุกคน โปรดมารับไปเลยต้องบอกจริงๆนะคะว่าต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของท่านใหม่มากๆเลยนะคันนี้ที่แบบว่ามันเป็นแบบยิ่งกว่าหนึ่งในร้อยยิ่งกว่าหนึ่งในล้านอะที่มันจะมาโป๊ะเชะว่าเป็นรถ limited ที่วิ่ง แปดพันน่ะนะทุกคนกรี๊ดนะคะ เทคโนโลยีออปชันอื่นๆ คือเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอ Mercedes User Experience รุ่นใหม่นะคะ ที่นะคะเราสามารถที่จะใช้การ Touchpad นะคะ ใครที่ถนัด Touchpad ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ครบ Navigator นะคะ ตัวจอดรถแบบอัตโนมัติ Parking Pilot นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ต่างๆก็คือครบถ้วนนะคะ สามารถที่จะปรับฟังก์ชันนะคะโหมดการขับขี่แบบ Dynamic ได้ถึง ห้า โหมดด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual สามารถปรับฟังก์ชันเครื่องยนต์หรือ Handling พวงมาลัยแบบแยกกันได้นะคะ อื่นๆเนี่ยก็คือเต็มรูปแบบนะคะ ยังไม่นับตัวเครื่องยนต์ diesel ล้วนที่ทุกคนตกหลุมรักกันมากๆ ประหยัดน้ำมัน torque เยอะ ตีนต้นดี boost แรง ดีไปหมดนะคะทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ยไม่จัดคันนี้ก็ไม่รู้จัดคันไหนเลยจริงๆ รีวิวด้านหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกเรียกได้ว่ารีวิวฟังก์ชันแบบคร่าวๆนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อื่นๆก็อาจจะเป็นพวงมาลัย เอ็ม จี ที่มาพร้อมกับตัว Shift Gear แบบ Tiptronic ได้นะคะ ระบบเครื่องเสียง Burmester รวมถึงหลังคา Sunroof ค่ะ ที่สามารถเปิดจากในรถได้ฟินๆ แบบนี้นะคะ cls เนี่ยเป็นรถที่เรียกได้ว่าสามารถจะขับเองได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยท่านที่ซื้อไปเนี่ยจะเอาไปขับเองซะมากกว่านะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่มี driver นะคะ มีโชเฟอร์ก็สามารถที่จะนั่งหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ cls โฉมใหม่เนี่ยเขาปรับให้เป็นรถ ห้า ที่นั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงที่นั่งตรงกลางเนี่ยก็คือสามารถที่จะนั่งได้เป็น สาม ที่นั่งทางด้านหลัง โอ้โห ยิ่งนั่งข้างหลังนะคะ รู้สึกถูกโอบกอดด้วยเส้นสายของ Ambient Light แบบเนียนๆที่สามารถปรับได้มากกว่า หกสิบ สีนะคะ ฟังเครื่องเสียง Burmester ชิลๆค่ะ มองเห็นลาย Stitching สี Copper ที่แบบเก๋ไม่เหมือนใครทุกคน ภายนอกสี Matte Selenite Grey Designo ภายในเป็นสี Copper แถมวันไหนจะใส่ของพับเบาะนั่งกับสัมภาระไปได้อีกนะคะ work กว่านี้ไม่มีอีกแล้วในราคาเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้ สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ รวมถึงสามารถที่จะ add ไลน์ทักน้องแอดมินมาได้ในเวลาตอนนี้เลยนะคะ น้องแอดมินของเรา standby ตอบแชทตลอดเวลาข้าวปลาไม่กินนะคะ แอดมินเราผอมมากนะ ถ้ามาดูไม่ได้กินข้าวเลยตอบแต่แชทนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่มค่ะ หลัง สามทุ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบทันทีนะคะ แต่น้องแอดมินจะรีบตอบใน เก้าโมงเช้าของวันถัดไปนั่นเอง ส่วนใครที่มาเห็นวิดีโอนี้หลงรักรถคันนี้ไปหมดหัวใจนะคะ แต่จองไม่ทันทำอย่างไรดีค่ะ เน้งกระซิบแนะนำไว้เลยนะคะ เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด ในนั้นเนี่ยมีของดีๆเด็ดๆ จะโพสให้ดูก่อนมาไลฟ์สดนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเหน่งเน่งทีดาวของดำรงเวทต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของท่านใหม่จากใจจริงมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ